สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของเมย์ที่เมย์กำลังสอนโยคะใน ภาษาไทยนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่ประเทศUK อยู่ในอังกฤษ สอนอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าตอนนี้เมย์ก็อยากจะเผยแพร่ความรู้ ที่เมย์ได้ไปเรียนมาและมาเผยแพร่ต่อไปให้กับทุกคนที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ <laughs> บางทีเมย์ก็จะลืมจะตกภาษาไทยภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ วันนี้เมย์จะสอน 5 ท่าโยคะที่จะช่วยให้คุณผ่อนคลาย หลังนะคะ ที่คุณรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ สันหลังและก็ ต้นขานะคะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยส่วนมากจะรู้สึกปวดหลังกันเยอะใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ มาฝึกพร้อมๆกันเลย คือเริ่มแรกเนี่ยจะง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าการที่เริ่มเรียนโยคะครั้งแรกเนี่ย บางคนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะต้องทำยังไงนะ จะต้องใช้อะไรบ้างนะ หรือว่า เป็นอะไรที่แบบว่ากังวลใช่ไหมคะ ไม่ต้องมีอะไรมากเลยค่ะ แค่พาตัวคุณมา นั่งอยู่ที่เสื่อ หรือว่าถ้าไม่มีเสื่อโยคะแบบนี้ก็ใช้เสื่อธรรมดาบ้านเราก็ได้ค่ะ หรือแล้วก็ใช้ผ้าปูสำหรับที่เป็นที่รองรับสำหรับนุ่มๆนะคะ โอเคค่ะ โยคะจะมี สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือการกำหนดลมหายใจเข้าออกของตัวคุณเอง การยืดเส้นเนี่ย ถ้าคุณยืดเส้นแล้วคุณไม่ใช้ลมหายใจเข้าออกช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเกร็งมาก และก็จะ รู้สึกว่าเส้นจะตึงมากๆนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรก ก็จะใช้ท่า นั่งขัดสมาธิธรรมดา หรือว่าถ้าคุณ ใช้ easy cross leg นะคะ easy cross leg ในภาษาอังกฤษก็คือท่าขัดสมาธิธรรมดานี่แหละค่ะ หรือว่าบางคนจะใช้อย่างนี้ก็ได้ แบบว่าถ้าสะโพกคุณผายมากก็รีแลกซ์ไปเลย วางมือบนหัวเข่านี่นะคะ แล้วก็จะกำหนดลมหายใจเข้าออกสัก3ครั้งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆให้ถึงปอด ให้เต็มปอดแล้วก็ค่อยๆหายใจออก ให้หายใจออกให้ ลมหายใจเราออกไปให้หมด และครั้งที่สองเนี่ยเมื่อคุณหายใจเข้าคุณจะรู้สึกได้ว่าตัวคุณเนี่ยเกร็งตรงไหน รู้สึกตึงตรงไหน ให้หายใจเข้าไปที่จุดนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็หายใจออก ครั้งที่สองเนี่ยคุณจะต้องรู้สึกแล้วว่าคุณเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย ตรงจุดที่คุณตึงนะคะ ก็มาอีกเลยค่ะ หายใจเข้าครั้งที่3แล้วก็หายใจออก ทางปากหรือว่าทางจมูกก็ได้นะคะ แล้วก็ท่าถัดไปคือ easy มากๆนะคะ ก็คือท่าหมุนตัวไปทางด้านซ้าย ท่านี้จะช่วยในส่วนหลังเรานะคะ ท่านี้เราจะเรียกว่าท่าบิดตัวธรรมดานี่แหละค่ะ ใช้มือซ้ายกลับไปนะคะ มือขวาดันเข้าไปที่เข่าหน้าขาข้างซ้าย ยืดตัวเราขึ้นไปนะคะ ยืดสันหลังเราขึ้นไป แล้วก็บิดตัวไปช้าๆข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย คลายกล้ามเนื้อที่คุณรู้สึกตึงหรือว่าคุณเกร็งนะคะ ให้ผ่อนคลาย จุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเกร็ง หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หายใจออก เก่งมากค่ะ ไปอีกข้างหนึ่งนะคะ มือซ้าย วางไว้บนเข่าข้างขวานะคะ มือขวาดันไปข้างหลังเลยค่ะ เริ่มยืดตัวขึ้นแล้วก็หันไปข้างขวานะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสันหลังคุณเนี่ย หรือว่ากระดูกสันหลังคุณตึงมาก บางคนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า กระดูกสันหลังจะรู้สึกว่าคลายออกนะคะ หรือว่ามันจะรู้สึกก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 ็คือสันหลังนั้นคลายออกแค่นั้นเองนะคะหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หายใจออกผ่อนคลาย เก่งมากค่ะ ท่าถัดไปนะคะ นี่ก็จะรู้สึกว่าส่วนหลังของคุณจะเริ่มหายตึงแล้วนะคะ มาท่าถัดไป เราจะยื่นขาออกไปเลยนะคะ เพราะว่าส่วนขาของเราเนี่ยก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดติดแล้วก็มาถึงสันหลังเป็นส่วนที่ connect นะคะ ยึดต่อกันมา โอเค ท่านี้จะเป็นท่านั่ง ยืด งอไปครึ่งตัวนะคะ ท่านี้ถ้าใครตึงมาก คุณจะรู้สึกได้เลยว่าสันหลังและก็ขาของคุณจะตึง แต่ว่าท่านี้เราจะไม่ไปเลยนะคะ จะดึงแขนขึ้นมาค่ะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ดันแขนแล้วก็ยืดตัวขึ้นไปให้ถึง สุดเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าหลังของคุณเนี่ยส่วนหลังของคุณจะตึง แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกลึกๆในส่วนของ ปอดนี้นะคะ ในส่วนของ ซี่โครงนี้ต้องให้รู้สึกว่า ร่างกายเรา เวลาหายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ โค้งตัวลงไปช้าๆ ถ้าคุณไปได้สุดก็ไป นะคะ โค้งไปเลย ยืดตัวออกไป หายใจออกผ่อนคลายไปค่ะ ท่านี้จะได้สันหลังเลยนะคะ จะรู้สึกเลย ถ้าใครรู้สึกว่าสันหลังตึงจะรู้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีที่จะผ่อนคลายก็คือการหายใจเข้าในส่วนที่เรารู้สึกว่าเส้นเราตึง หายใจออกอย่าเกร็งผ่อนคลายไปเลยค่ะ อีก2ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก เก่งมากค่ะ โอเค ท่าถัดไป งอเข่านะคะ ท่านี้เราจะใช้แบบง่ายๆ ที่จะช่วยยืด ตรงสะโพกนะคะ เราจะดึงขาข้างขวาขึ้นมา ท่านี้ เราจะ ใช้มือเราเนี่ยออกไปข้างๆ แล้วก็ลีนไปค่ะ เอนไปข้างหลังนิดหน่อย ท่านี้เราจะรีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์ สะโพกของเรานะคะ แล้วก็หมุนค่ะ เอนเข่าไปช้าๆนิดหน่อยนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าหลังคุณเนี่ยจะรู้สึกสบาย งอขาเป็นเลข4เลยนะคะ ท่านี้จะเรียกว่าท่าเลข4ก็ได้ค่ะ โอเค ถ้าคุณได้แล้วก็นั่งดันตัวขึ้นมาให้ถึง ขาของคุณนะคะ แต่ถ้าไปไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ ก็ค่อยๆยืดหน้าอกไป ให้ถึงนะคะ หรือว่าบางคน จะงอ ขา งอ ตรง ข้อเท้านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้มือดึง ยืดตัวออกไป จะรู้สึกสบายมากเลยค่ะ ท่านี้ เก่งมากค่ะ หายใจไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค แล้วก็ ยื่นขาซ้ายออกไปให้ตรงเลยนะคะ แล้วก็เอาขาขวามาแนบไว้ข้างในข้างขาข้างซ้ายนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วเราก็จะหมุนตัวไปบิดตัวไปข้างขวาก่อนค่ะ เพื่อจะให้เส้นเราคลายนะคะ เวลาคุณหมุนตัวเองคุณจะรู้สึกได้เลยว่าข้างหลังคุณเนี่ย ถ้าบิดตัวเนี่ยสบายมากเลยค่ะ รู้สึกสบายและผ่อนคลายมาก หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็หายใจออก ท่านี้เราจะเอน ไหล่ข้างซ้ายเราไปข้างขวา แล้วถ้าใครไปมือข้างซ้ายไปไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ แต่ว่า สำหรับคุณครูนี้คุณครูก็จะใช้มือไป เกาะที่เท้านะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ถึงคุณก็ใช้แค่ครึ่งทางก็ได้นะคะ คือฟัง การ ลำตัวของเราเนี่ย การ ที่จะยืดเส้นเนี่ย เราไม่ต้องฝืนนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ยื่นมือข้างขวาขึ้นมาค่ะ เอนตัวไปช้าๆ แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าสะโพกข้างขวาเนี่ย ก็จะยืดนะคะ แล้วก็ขาข้างซ้าย ก็จะยืดด้วยค่ะ รู้สึกผ่อนคลายจะยืดได้หลายเส้นมากนะคะ เส้นในลำตัวเรามีหลายที่นะคะ ที่สามารถยืดและช่วยผ่อนคลายตรงจุดสะโพกเราสันหลังเรานะคะ ที่ตึง หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก แต่ถ้าคนไหนที่รู้สึกตึงมาก แค่ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือใช้มือเอนไป แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องฝืนนะคะ แต่ถ้าคุณไปได้เยอะคุณก็ไปเลยค่ะ เอนตัวไปเลย ไปให้ถึงที่คุณรู้สึกว่าเส้นของคุณยืดนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย เก่งมากค่ะ โอเค ไปอีกข้างหนึ่งเลย หันข้างขวานะคะ คราวนี้ก็เอาเข่า งอเข่าข้างซ้าย แล้วก็ข้อเท้าข้างซ้ายขึ้นมา บนหน้าขาข้างขวานะคะ แขนไป รีแลกซ์ไปเลยค่ะ ถ้าง่ายๆแบบนี้นะคะ คือโยคะ เราจะรู้สึกว่าถ้าตรงไหนที่เรารู้สึกเมื่อย เราก็จะมาบริหาร ร่างกายเราส่วนนั้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าโอเค คุณนั่งมาก ในที่ทำงานรู้สึกว่าเมื่อยหลังจังเลย ถ้าเส้นตึงคุณก็มาทำ ตามในวิดีโอนี้ของเมย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่แขนหรือว่าตัวยังตึงอยู่ ที่ยังไม่สามารถที่จะงอไปได้เยอะ คุณก็ใช้มือล็อกใต้ขาข้างขวานี้นะคะ หรือไม่ก็ใช้มือประกบขาข้างซ้ายนี้ก็ได้ค่ะ แล้วช่วยกัน เอามือเนี่ยช่วยดึงยืดตัวขึ้นมา แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสะโพกและ ตรงบั้นท้ายตรงนี้นะคะ จะรู้สึกว่าเส้นยืดนะคะ แต่ว่าถ้าคุณสามารถไปมือคุณไปได้ถึง เท้าข้างขวาคุณก็ยื่นไปเลยค่ะ ไปได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อย่าฝืนมาก แล้วคุณจะรู้สึกว่า ถ้าคุณฝืนไปเยอะ คุณจะรู้สึกวันถัดไปเส้นคุณจะรู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าคุณ ใช้การยืดที่แบบฝืน เพราะว่าเส้นมันจะยืด แบบว่าเกินไป แต่ว่าถ้าที่ค่อยๆยืด เส้นจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเค รู้สึกว่าวันทุกวันที่ทำเนี่ย จะรู้สึกว่าง่ายขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใช้กำหนดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ที่จะช่วยให้คุณ กล้ามเนื้อของคุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ โอเคค่ะ เก่งมาก ยื่นขาข้างขวาออกไปเลย แล้วก็เอาขาข้างซ้ายประกบข้างใน ขาข้างขวานะคะ ท่านี้เราก็จะหันไปข้างซ้ายก่อน เพื่อช่วยยืดสันหลังนะคะ หมุนตัวไปเลยค่ะ บิดตัวไปข้างซ้าย <sighs> รู้สึกสบายตัวมากเลยค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่เมย์ชอบมาก และเมย์ก็หวังว่าทุกคนที่ทำตามนี้จะรู้สึก ได้ถึง คุณภาพนะคะ ที่ว่าโยคะช่วยให้เส้นคุณคลายได้นะคะ ถ้าทำแค่วันสองวันเนี่ยคุณยังจะไม่รู้สึกมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกถึงคุณภาพในการยืดเส้นนะคะ จะช่วยเสริมสร้าง กล้ามเนื้อและผ่อนคลายในตัวของคุณนะคะ ยืดไปเลยค่ะ ค่อยๆยืดไปนะคะ ยื่นมือซ้ายออกไป แล้วก็เอนตัวไปข้าง ขวานี่นะคะ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจออก เก่งมากค่ะ โอเค ท่านี้มาเลยนะคะ ท่าง่ายๆที่แบบว่าคุณทุกคนชอบ ท่าผีเสื้อ ถ้าผีเสื้อ ถ้าบางคนยังขาที่แบบว่ายังกางและยังรู้สึกว่าเส้นตรงข้างหลังนี้ยังตึงมากก็ใช้หมอนนะคะ นั่ง โอเค แล้วก็ ท่านี้จะช่วยให้ผ่อนคลายมากนะคะ โอเค แล้วก็ ยืดตัวค่ะ ใช้ตัวเราเนี่ย เอนมาค่ะ ให้สะโพก ผาย แล้วก็จะยืดตรงหน้าขานี้นะคะ แล้วส่วนกระดูกไม่ใช่กระดูกนะคะ คือมัสโซหรือกล้ามเนื้อข้างหลังตรง ก้นกบเราเนี่ยจะผายและจะยืดด้วยนะคะ ก็โอเค ส่วนบางคนเนี่ย ที่ไปยังไม่ได้ถึงก็ประมาณครึ่งหนึ่งมือไปข้างหน้าก็ได้ ค่อยๆโค้งตัวลงไป ผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าบางคนที่ว่ารู้สึกว่าโอเค แค่ หน้าขาเปิดแค่นี้คุณก็รู้สึกได้แล้วก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เมย์จะ ใช้โอกาสนี้ยืดเส้นของเมย์ไปในตัว ยืดแล้วก็เอนไปเลยค่ะ โค้งตัวลงไป หายใจเข้าลึกๆ ให้ถึงปอด ให้เต็มปอด ให้เต็มท้อง แล้วก็หายใจออก อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก กลับมาเลยค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน โอเค แล้วอีกท่าถัดไปนะคะ ท่านี้จะยืดได้แซ่บมากค่ะ โอเค ท่ากางขานะคะ ท่านี้จะได้เส้นตรงนี้แล้วก็เส้นใต้ขาด้วยนะคะ แล้วก็สันหลัง จะรู้สึกว่าโอ้โห ตึงมากนะคะ สำหรับคนไหนที่รู้สึกว่ากางขาออกได้ไม่เยอะก็งอเข่าก็ได้นะคะ แล้วก็ ท่านี้ คุณไปได้แค่ไหน คุณ เอนไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ อย่าฝืนมาก แล้วก็ใช้กำหนดลมหายใจเข้าออก ที่จะช่วยให้คุณ ผ่อนคลายนะคะ บางคน ก็จะใช้ มือ ไปบนขา แล้วก็เอนไปนะคะ หรือว่าจะใช้มือ ดันเพื่อช่วย support น้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะคะ ช่วยเอนไป ค่อยๆนะคะ แล้วจะรู้สึกได้ว่าเส้นตรงนี้จะยืดเลยค่ะ ตรงหน้าขาตรง กรวยเราเนี่ยนะคะ จะยืด ถ้าคุณไปได้แค่ไหนก็แค่นั้น เอนตัวลงมาเลยค่ะ ท่านี้เมย์ก็ชอบนะคะ จะได้การยืดที่แบบ สบายตัวและสบายขา แต่ถ้าคุณไปได้เยอะเหมือนเมย์คุณก็ไปเลยใช้เป็น แขน งอแล้วก็ใช้ แขนเป็นหมอนรองหน้าผากก็ได้ค่ะหรือว่าจะ ใช้มือ support เหมือนที่เมย์ ทำให้ดูนะคะ ถ้าไปไม่ได้ไม่ถึงขนาดที่เมย์ทำนี้ก็แค่ครึ่งทางก็ได้ค่ะ หายใจเข้า again ลึกๆแล้วก็หายใจออก สับมากเลยท่านี้ใช้มือดึงขาเข้ามาค่ะแล้วก็พับขึ้นลง โอเคค่ะทุกคน มีอีกท่าหนึ่งนะคะ ท่าขอนไม้ ท่านี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า fire log ก็คือท่า ขอนไม้นะคะขอนไฟ โอเค เราก็จะใช้ขาเหมือนกับเราขัดสมาธิ ขึ้น2ชั้นนะคะ เราก็จะล็อกไว้เลยขาตรงนี้ เราจะเอามา ไว้บนหน้าขาข้างซ้ายนะคะใช้ตรงส่วนที่รู้สึกว่าเรียบๆตรงเท้าเราเนี้ยนะคะข้างหลัง ขึ้นข้างบนแล้วก็ เท้าอีกข้างหนึ่ง ให้อยู่ใต้ หน้าขาหรือใต้ข้างหลังหัวเข่าเรานี้นะคะงอข้อเท้า รีแลกซ์ไปก่อนค่ะคุณจะรู้สึกว่าตรงส่วนนี้นะคะสะโพกเนี่ย จะตึงเพราะว่าตรงส่วนสะโพกตรงนี้ตรงด้านนอกเนี่ยบางทีเราไม่เคยยืดเลยคุณบางคนเนี่ยแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะนั่งขัดสมาธิเป็นประจำอยู่แล้วคือนั่งกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะน้อยมากที่จะสามารถทำท่านี้ได้โดยเฉพาะผู้ชายนะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ย มีสิทธิ์ เกือบ 100% ที่สามารถทำท่านี้ได้นะคะก็ใช้ท่านี้เลยค่ะนั่งขัดสมาธิ2ชั้น ยืดตัวขึ้นมาค่ะแล้วก็ใช้ท่าเอนหน้าอกเราไป เอนไปเลยค่ะแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสะโพกเราเนี่ยเส้นตรงเนี้ยที่เราไม่เคยยืดเลยเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตึงและยืดแล้วนะคะยืดไปเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆเพื่อให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย ไปกับท่านี้นะคะ ท่าที่เมโชว์ในวิดีโอนี้นะคะทุกท่าจะช่วยให้ผ่อนคลายสันหลังและแถวสะโพกเรานะคะ benefit ตรงนี้ได้ดีมากเลยนะคะ
หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หายใจออก
เก่งมากค่ะทุกคน ไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้เวลามากนะคะ สัก 15-20 นาทีต่อวันนะคะ ไม่เยอะนะคะ เวลาสามารถช่วยให้คุณรู้สึก ผ่อนคลายแล้วร่างกายของคุณจะขอบคุณ และ ไม่มีการ ปวดเมื่อยนะคะ โอเคค่ะ ข้างหนึ่งก็งอไปเลย เอนตัวไปแต่ข้างนี้ คุณจะรู้สึกได้ว่าสองข้างของสะโพกคุณเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จะรู้สึกว่าข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะตึงกว่า จะรู้สึกเจ็บกว่า หรือปวดกว่าเวลาคุณ เอนไป แสดงว่าข้างนั้นก็จะตึงเยอะกว่า คุณไปได้แค่ไหนก็ไปแค่นั้น หรือว่าครึ่งทางแบบนี้ก็ค่อยๆผ่อนคลายลงไป เก่งมากค่ะทุกคน ก็ จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะท่าโยคะที่จะช่วยให้ผ่อนคลายสะโพกและส่วนหลังที่ตึงเนี้ยช่วยให้ลดความปวดเมื่อยของสันหลังและของสะโพกเราไปได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมและติดตามเมย์นะคะ นี่เป็นวิดีโอ 2 แล้วนะคะ ที่เมย์ทำในเป็นภาษาไทย แต่ว่าเมย์จะทำสลับกันไปเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ เมย์จะทำถ้ามีเวลาเมย์ก็จะทำแต่ว่าบางครั้งเมย์ก็จะมีงาน full time อยู่ด้วย คือทำงานหลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้คือพยายามที่จะมาทำวิดีโอโยคะ ช่วยทุกๆคนนะคะ เผยแพร่ ความรู้และ benefit ให้ทุกคนรู้สึก นำไปใช้เพื่อ ดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่รับชมและติดตามแต่อย่าลืมกด subscribe on my channel คือ May Channel นะคะ May ศศิธรเป็นภาษาอังกฤษ Channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วทุกๆวิดีโอที่เมย์ มาทำคุณจะได้ รับ notification support ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่รับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ